สวัสดีครับกลับพบกับคลิปของ Thai Sketch นะครับ วันนี้นะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันนะครับ โดยไปดูแกลเลอรี่กันนะครับ งานนี้นะจะชื่อเรียกชื่อว่า FRIENDS นะครับ ก็จะเป็นงานของไกรศักดิ์จิตชัยสกุลนะครับ โดยงานนี้นะครับจะจัดขึ้นที่กาวินสตูดิโอแอนด์ Art แกลเลอรี่นะครับ ที่ซอยร่วมฤดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไป ดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวถ่ายภาพมาให้ดูนะครับ โดยจะเป็นลักษณะงานเป็นภาพพิมพ์นะครับ เป็นลายเส้นภาพพิมพ์นะครับลงบนกระดาษนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูนิทรรศการนะครับ ชื่อ FRIENDS นะครับ เป็นผลงานของคุณไกรศักดิ์นะครับจิระชัยสกุลนะครับ นิทรรศการครั้งนี้นะครับจะแสดงที่คาร์วิสสตูดิโอแอนด์แกลเลอรี่ในวันที่ แปด มกราคมนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับ โดยนะครับงานนี้นะจะเป็นเป็นลายเส้นของภาพพิมพ์นะครับ โดยแต่ละเส้นนะครับจะถ่ายทอดความรู้สึกถึงความหนักแน่นนะครับ มั่นคง ความเรียบง่าย ความผ่อนคลายนะครับ หรือแม้แต่ความยุ่งเหยิงนะครับ โดยลายเส้นที่ศิลปินสร้างขึ้นให้เกิดภาพอันสวยงามนั้น เปรียบได้กับอารมณ์ความรู้สึกของความสัมพันธ์ ศิลปินนะครับได้นำเสนอมุมมองความรักนะครับ ผ่านสายสัมพันธ์แบบเพื่อนนะครับของผู้หญิงสองคนนะครับ ที่ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก ความอ่อนโยน ความโรแมนติก และความสวยงามของผู้หญิงนะครับ ออกมาในอิริยาบถต่างๆนะครับ ผ่านลายเส้นของการพิมพ์นะครับ โดยคุณไกรศักดิ์จิระชัยสกุลนะครับ มีความเชี่ยวชาญในด้านศิลปะแกะสลักภาพพิมพ์นะครับ และ drypoint นะครับ ศิลปินใช้เทคนิคการทับซ้อนของชั้นสี จนเป็นที่รู้จักในหลายประเทศนะครับ ลองดูที่ลายเส้นนะ รายละเอียดของเส้นนะครับ ที่ทางศิลปินใช้นะครับ จะเห็นว่าจะมีการทับซ้อนกันนะครับของสีนะ โดยประกอบด้วยสี cyan นะครับ magenta yellow แล้วก็ key นะครับ ก็คือ ซี เอ็ม วาย เค นะครับ จะเป็นลักษณะของการใช้งานเหมือน offset สีสีนะครับ ผมว่านะ เป็นงานที่ค่อนข้างยากทีเดียวนะ เพราะว่ามันต้องตรงนะ คือถ้าเกิดคลาดเคลื่อนนิดเดียวนะ ก็จะภาพมันก็จะเหลื่อมกันนะครับ ไม่สวยนะ สังเกตความยากของการใช้สีนะครับ สีเขียวเงี้ย มันต้องเป็นการผสมระหว่างสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับ เพื่อให้มาเป็นสีเขียวนะครับ สีส้มเห็นไหมครับ ดู detail ของงานนะ โอ้ผม ชอบมากเลยนะครับ ดูความละมุนของแสงที่ใช้นะ ใครที่เคยทำงานภาพพิมพ์จะทราบดีนะ มันมีค่อนข้างมีความประณีตนะ โดยผมสอบถามทางเจ้าหน้าที่นะครับ ทางศิลปินนะครับ จะใช้การแกะสลักนะ จากพลาสติกอะคริลิกนะครับ ขูดแล้วก็พิมพ์ออกมานะ ดูความละมุนของสีนะครับที่ใช้นะครับ เห็นได้ว่ามันค่อนข้าง เรียบเนียบเลยทีเดียวนะ ให้ความรู้สึกอ่อนละมุนเลยนะครับ แล้วก็สังเกตจากการใช้เส้นของศิลปินนะครับ ว่าจะมีทั้งเส้นตรง เส้นโค้ง เส้นเป็นเหมือนรอยหยักนะ พอดีขอโทษทีบางรูปเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ทุกรูปนะครับ ดูดีเทลในการใส่รายละเอียดนะ ศิลปินนี้จะใส่นะครับในรายละเอียดของเส้นนะครับไปนะครับ จะเป็นการสานเส้นนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับลองเข้าไปดูงานจริงๆนะครับ จะได้ความรู้สึกที่มากกว่าที่ผมอธิบายนะ ที่นี่นะครับยังมีการสอนในการทำภาพพิมพ์ด้วยนะครับ รู้สึกจะเป็นวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ สอบถามไปได้ที่ทางแฟนเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะ คงจะพอมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืม ซับสไครบ์และสั่นกระดิ่งนะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกคนวาดรูปอย่างมีความสุขนะครับ บาย